ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุผู้สุคนค่ะ และแล้วต้นคริสต์มาสแม่มาล่อนก็แล้วจนได้ค่ะพี่น้องตั้งแต่งานอยู่ในเฮือนล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่มาล่อนก็เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนอยู่พีค่ะก็บ่ว่ากันค่ะอันใดมันดีเฮาก็นำมาเก็บ มาใส่ค่ะพี่น้องนำมาปฏิบัติตามค่ะอันนี้เป็นประเพณีที่ดีเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปาค่ะพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีเป็นเทศกาลแห่งความรักเป็นเทศกาลแห่งการแบ่งปันเป็นเทศกาลแห่ง วันครอบครัวให้ทุกคน มาฮักมาหอมให้มาเริ่มต้นกันใหม่ผู้ใดผิดกันอิหยังกันก็ได้เนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะพี่น้องอันนี้แม่มาล่อนก็ เลยพาลูกพาเต้าเฮ็ดนำค่ะเก็บมาใส่ในชีวิตประจำวันเฮาอันใดมันดีก็ได้บ่ว่ากันค่ะ แล้วก็มื้อนี้แม่มาล่อนก็อยากจะมาอำนวยอวยพรให้พี่ให้น้องเบิดสุผู้สุคนมีความสุขในวันคริสต์มาสค่ะพี่น้องให้ฮักกันแพงกันให้อยู่ดีสำบายร่างกายแข็งแรงสุขภาพก็อย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนค่ะพี่น้องมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนาะแล้วเฮาก็สิบ่ทุกข์บ่ยากค่ะพี่น้อง อัน มื้อนี้ แม่มาล่อนก็ขออนุญาตเว้าภาษา ต่างประเทศนำค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าบ่ถูกจั่งใดก็อย่าพึ่งว่าอย่าพึ่งฮ้ายเด้อค่ะเด้อแม่มาล่อนก็เว้าบ่เก่งดอกค่ะพี่น้องคันแฮ่งมาอยู่หน้ากล้องจั่งซี้ข้อยก็แฮ่งสั่นล่ะค่ะพี่น้องสั่นใจ <laughs> ค่ะ อันแม่มาล่อนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งเขามาชมเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มาล่อนเป็นกำลังอกกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่าสิยังบ่ทันมียอดวิวที่หลายคือผู้อื่นแต่ว่าแม่มาล่อนก็ มีความมุมานะค่ะพี่น้องก็สิค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆปรับไปอันใดสิปรับสิเปลี่ยนแม่มาล่อนก็พยายามที่จะปรับจะแก้ไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่มาล่อนขออนุญาตเว้าภาษาต่างประเทศจักหน่อยค่ะพี่น้อง Hallo liebe Fans, today is โว้ย <laughs> Today is Christmas Day. It's a very good day, good time, and I โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะโอเค Merry Christmas my liebe fans my <laughs> โอ้ จักสิเว้าภาษาอังกฤษจักสิเว้าภาษาเยอรมัน Oh my God, I cannot good English. So Merry Christmas for everybody. Good luck for you and yeah, good luck. <laughs> Good luck for you. <laughs> I'm sorry, I'm sorry. I cannot good English. I have been โอ้ย forgetten, forgetten <laughs> ลืม <laughs> อันนี้มันภาษาเยอรมัน <laughs> โอเคค่ะ ภาษาอังกฤษบ่ผ่านบ่เป็นหยัง ขอภาษาดอยนิดนึงค่ะ Guten Abend, meine liebe Zuschauer. Heute ist Weihnachtstag. Ich wünsche euch frohe Weihnachten, bleibt gesund und viel Erfolg und glücklich, gesund bleiben und viel Spaß für euer Leben. Viel, viel, viel Dank und für eure Unterstützung und Zuschauen und Subscribe für mich. Viel, viel, viel Dank. Und ich wünsche euch schönen Abend noch für heute und viel Freude und Weihnachts Heilige Abend zusammen feiern. Ja, und <laughs> also viel, viel Dank einfach so. ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละค่ะพอได้เว้าได้หัวพอได้จ้าจี้จอยกันเนาะค่ะเนาะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ